สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขคุณนำไปปรับใช้กันค่ะนะรวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ก็ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวดูกันเป็นแนวทางเท่านั้น สีมงคลวันพุธค่ะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีเหลืองยกเว้นคนเกิดวันอังคาร ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้มค่ะ การเงินโชคลาภใช้ดำใช้เทายกเว้นคนเกิดวันศุกร์ วันพุธพยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ มาคนเกิดวันอาทิตย์ เจ็ดแปดค่ะ อู้สามเจ็ด แปดห้า สี่สี่ หนึ่งหก แปดสี่ การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะ สถานการณ์ในเรื่องของการงานนะเหตุการณ์ตัวบุคคลอะไรต่างๆนานาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะคะ มีหงุดหงิดรำคาญใจ มีไม่พอใจ มีผิดหวังเสียใจนะคะ แตกต่างกันไป แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่ที่มันเอ่อมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขนะคะ เพราะมันไม่ได้ดั่งใจเนาะนะ แต่ว่าต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ คือผลลัพธ์ของงานการเติบโตนะคะ ยังคงมีแต่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไป มันเป็นอะไรที่ต้องหวังผลในระยะยาวนะคะ เราจะไปหวังแค่วันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้นะคะนะมันจะค่อยๆโตไปอะค่ะ เราก็ขยันเราก็อดทนทำไปนะคะทำไปให้กำลังใจตัวเองนะคะ รวมถึงบางทีเราอาจจะต้องการกำลังใจหรือการ support จากคนในครอบครัวด้วยก็ได้ เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีพลังที่จะทำต่อ แล้วก็รอผลตอบแทนหรือรอเอ่อผลลัพธ์ทางการงานในระยะยาวนะคะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องรอนะคะในเรื่องของการเงินดีมากนะคะนะเรียกว่าหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองนะคะ การแลกเปลี่ยนการเจรจาในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยรักษาผลประโยชน์ตัวเองให้ดีนะคะทำอะไรเขาเรียกว่าผลตอบแทนต้องได้สมน้ำสมเนื้อนะคะ อย่าไปเสียเปรียบใครนะคะนะไม่ว่าจะทำอะไรแลกเปลี่ยนเจรจาอะไรเนี่ยต้องดูว่าเอ๊ะเราสมควรที่จะได้เท่าเท่านี้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ เรียกว่า ไม่ไม่เสียเหงื่อฟรีๆนะคะ เรียก เอ่อเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เอาเป็นว่าดวงการเงินดีนะคะ แต่ว่าเราต้องไม่เสียเปรียบใครด้วยนะคะ นะเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะ อยู่แบบโสดๆคนโสดวันอาทิตย์นะคะ คือบางทีเราก็เหนื่อยกับชีวิตเราพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองเรายังไม่ได้ต้องการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเป็นความไม่พร้อมในบางสิ่งบางอย่างหรือบางทีเรายังรู้สึกว่าเออฉันฉันเอาตัวรอดในชีวิตฉันก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังพยายามจะจีบใครอยู่นะคะวันนี้นิ่งๆเงียบๆไปก่อนนะคะมันไม่ใช่วันของเรานะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็เหนื่อยเช่นเดียวกันเราเหนื่อยแฟนเหนื่อยนะคะ โอกาสที่จะใช้เวลาร่วมกันโอกาสที่จะมาคอยอยู่ใกล้ๆนะมาหวานมาโรแมนติกมาเอาใจใส่มาดูแลกันอาจจะไม่ไม่มีอารมณ์นั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเองเราก็มีปัญหาเราก็เหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆสถานการณ์ต่างๆแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะดังนั้นอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตมันน่าจะน่าจะลงตัวกว่านะคะไม่ต้องไปคาดหวัง <coughs> ไม่ต้องไปคาดหวังกันและกันนะคะ สุขภาพนะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในในในครอบครัวนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะมั่นใจในตัวเองมั่นใจในสิ่งที่เราทำนะคะพยายามมีความสุขกับชีวิตนะคะนะแค่อยากทำอะไรได้ทำอยากอยากใช้เงินก็มีเงินใช้แค่นี้พอแล้วนะคะเราอาจจะต้องมุ่งว่าเออหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะพอนะอย่างอื่นไม่ต้องไปหวัง คนเกิดวันจันทร์ แปดเอ่อห้าสามค่ะ หนึ่งสอง สองศูนย์ สี่แปด ห้าสาม แปดเก้า การงานคนเกิดวันจันทร์วันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการเจรจาการ ไปเขาเรียกว่าเจรจาไปประสานงานไป ตกลงไปคุยไปเจรจาเรื่องของการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การมีคู่หูการมีเพื่อนร่วมงานการมี partner นะคะจะส่งผลดีมากกว่าทำให้คุณไม่เสียโอกาสดีๆทางการงานที่ที่จะมีเข้ามาในวันนี้นะคะอย่าปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปเพราะว่าถ้าคุณปล่อยโอกาสทางการงานของคุณให้หลุดมือไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียผลประโยชน์ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะดังนั้นหากเรารู้สึกว่าด้วยศักยภาพเรามันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่คุณสามารถที่จะมองหาความร่วมมือนะคะจากคนอื่นได้นะคะมีโอกาสเจรจาสำเร็จด้วยวันนี้เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าอาจจะ ไม่ได้เดือดร้อนมากนะคะแต่ต้องเน้นนะคะหาเงินที่เข้ามาอย่างถูกต้องเราเองเราอาจจะต้องเสียผลประโยชน์บางอย่างเพื่อแลกกับสิ่งที่ที่มันมีค่าเพื่อแลกกับรายได้ที่จะเข้ามามากขึ้นในอนาคตนะคะอาจจะเหนื่อยมากขึ้นต้องเสียสละเพื่อคนอื่นเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะการทำบุญนะคะด้วยการบริจาค โลหิตนะคะหรือบริจาคเงินช่วยเหลือสภากาชาดไทยช่วยเหลือโรงพยาบาลพวกนี้นะคะจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภได้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่นะเงินต้องได้มาอย่างถูกต้องนะคะคือถ้าเรามาทางสายเทาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เสียเงินได้ในอนาคตเนาะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดยังไม่เจอคนที่จริงใจนะคะบางทีเจอคนเข้าหาด้วยเรื่องของผลประโยชน์คนเข้าหาเพราะจะเอาเปรียบเราประมาณเนี้ยนะคะอยู่แบบโสดๆเนี่ยสบายกายสบายใจแล้วก็สบายเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ต้องรู้จักให้อภัยกันแล้วก็พยายามที่จะอย่ามีเรื่องปิดบังกันอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์อะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาอย่าไปทำนะคะแล้วก็พยายามอาจจะหลีกเลี่ยงการจับผิดซึ่งกันและกันคือบางทีคุณอาจจะรู้แหละว่าเออแฟนเรามีเรื่องปิดบังเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเรารู้จักให้อภัยปล่อยวางแล้วก็เออเออวางเฉยทำไม่รู้ไม่ชี้มั่งเรารู้แหละแต่ทำเป็นไม่รู้นะมันอาจจะดีกว่านะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพแข็งแรงนะคะตามวัยนะคะผู้สูงอายุก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินนะคะปวดแข้งปวดขาได้บ้างนะคะก็ดูแลกันตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะสถานการณ์บางอย่างปัญหาบางเรื่องนะคะมันเป็นปัญหาที่อาจจะยังไม่ได้กระทบกับเราโดยตรงแต่ว่าเราเอาความรู้สึกเราไปจับละเรารู้สึกว่าต่อให้มันยังไม่เกิดขึ้นแต่ฉันคิดว่ามันต้องเกิดแน่นอนมันต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้แล้วมันทำให้เราเครียดทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจกินไม่ได้นอนไม่หลับพวกนี้ไม่ได้นะคะไม่ดีต่อต่อสร้างสภาพจิตใจสภาพร่างกายด้วยนะคะมองโลกในแง่ดีปัญหาที่มันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปจับไปคิดมันนะคะก็ใจเย็นๆนะคะ มันจะทำให้มีความสุขมากขึ้น คนเกิดวันอังคารค่ะ สี่เก้า สามห้า ห้าหก ห้าเจ็ด แปดเจ็ด แปดห้า การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้ถ้ามองในแง่ดีนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับได้รับมอบหมายนะคะนะงานใหม่ตำแหน่งใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำให้งานการงานของคุณหน้าที่ตำแหน่งของคุณเติบโตก้าวหน้าในอนาคตถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะแต่เราอาจจะไปคาดหวังมากจนเกินไปไม่ได้นะคะบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราบ้างคือบางทีบางทีเอ่อขอใช้คำว่า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งน่ะมีโอกาสสูงแต่บางทีพอเลื่อนขึ้นไปแล้วน่ะมันก็มีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะความสำเร็จมันตามมาด้วยความไม่สบายใจนะความไม่ได้ดั่งใจอาจจะมีผิดหวังมีไม่ได้ตามที่หวังบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ในภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะมีแต่คุณเองคุณก็จะต้องโชว์ความสามารถให้มากหน่อยนะคะ นะเรียกว่าเอ่อ งานน่ะดีแต่ความรู้สึกของเราอ่ะมันมีอะไรมากระทบทำให้เรารู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่เนาะ เรื่องของการเงินมีจับจ่ายใช้สอยนะคะอยากใช้อะไรได้ใช้อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะคล่องตัวดีเลยทีเดียวไม่ได้หวือหวามากนะแต่ว่าก็ไม่ขาดมือค่ะนะเรื่อง เรื่องเสียเงินเสียทองมีโอกาสใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองไม่มีวินัยเพื่อนพาเสียเงินนะคะมันก็เป็นประเด็นเหล่านี้ก็ระมัดระวังนะคะก็แล้วกันเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ขาดมือก็โอเคแล้วนะ นะเรื่องของความรักไม่เด่นเลยค่ะคนโสดนะคะก็บางที ก็ใช้ชีวิตเราให้มันลงตัวก่อนนะคะความรักว่าว่ากันทีหลังในวันต่อๆไปนะคะบางท่านก็มีคุยคุยวันนี้กลับไม่ได้คุยนะคะหรืออยู่ดีๆก็ได้หยุดคุยไปเพราะมันมีปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็พยายามยึดในกฎระเบียบเอ่อยังแหมไม่ใช้คำว่ากฎระเบียบเอ่อกฎระหว่างกันนะในความสัมพันธ์นะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะเรียกว่า มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะคะอย่าปล่อยทิ้งซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ว่าเออแฟนมีปัญหาก็เออเออเธอก็ไปจัดการของเธอไปฉันจัดการเรื่องราวของฉันวันนี้อาจจะไม่ได้นะคะก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในการรับมือกับอุปสรรคหรือปัญหาที่มันกระทบมันเป็นปัจจัยภายนอกนะคะแล้วก็อย่าทะเลาะกันเองนะคะอย่าทะเลาะกันเองนะพยายามสงบปากสงบคำอะไรที่พูดหรือทำแล้วมันจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ก็อย่าทำอย่าพูดเนาะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะหนึ่งระวังบุคคลภายนอกคนที่ไม่หวังดีกับเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรานะทำให้เราเราหงุดหงิดรำคาญใจนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขไม่ได้ดั่งใจเราประมาณเนี้ยบางทีก็ลูกน้องบริวารสร้างปัญหาให้มันนี่ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะพยายามเขาเรียกว่าอารุ่มอร่วยหน่อยนะแล้วก็อย่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองจนเกินไปเนาะ คนเกิดวันพุธ สี่หก สามแปด สองเก้า เจ็ดห้า หกสี่ หนึ่งห้า คนเกิดวันพุธการงานวันนี้นะคะการงานเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ที่วางเอาไว้ทำตามแผนการนั้นเลยนะคะเป้าหมายไม่หายไปไหนเป้าหมายยังรอคุณอยู่นะคะขอแค่เอ่อเริ่มต้นก้าวแรกได้แล้วนะคะมีการวางแผนอย่างชัดเจนทำตามกฎทำตามระเบียบนะคะอย่าผิดกฎผิดระเบียบก็พอนะคะนะดวงคุณเป็นดวงที่ บางทีเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายคอยช่วยเหลือคนโน้นคนนี้นะคะหรือว่าพอเราเดือดร้อนก็จะมีคนคอยช่วยเราอยู่ดีนะคะมีคนรักมีคนเอ็นดูนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดกับคนรอบข้างก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกันนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่แผนการคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะนะโอกาสไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีลัดขั้นตอนนะคะ เรื่องของการเงินดีนะคะไพ่ออกมาในแนวทางที่ว่ามีคนคอย support เราอยู่ในเรื่องของการเงินวันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะมีคนช่วยหาดีนะคะนะคนช่วยใช้ก็อาจจะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนะคะการใช้จ่ายเงินไม่ได้หวือหวารายรับไม่ได้หวือหวาแต่ว่าก็มีให้เราจับจ่ายใช้สอยได้เรียกได้ว่าสบายมือนะคะ ความรักค่ะวันนี้พลังงานคนเก่าในอดีตนะคะนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะอาจจะวนเวียนทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกแบบเออนึกถึงความทรงจำเก่าๆนะคะแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์หรือเป็นความรู้สึกแค่ชั่วครู่ชั่วยามชั่วคราวนะคะอาจจะมีคนที่เราสนใจเขาหรือเขาสนใจเราแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันก็ยังเป็นเป็นอารมณ์แบบเพื่อนนะคะยังไม่ได้มากกว่านี้นะคะหรือต่อให้เป็นแฟนเก่าที่ได้รับข่าวข่าวกันได้คุยกันได้ทักหากันพวกนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มากกว่านั้นนะคะอาจจะทำให้รู้สึกดีแค่วันนี้วันต่อๆไปไม่แน่นะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังเนาะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ ก็รักกันห่วงใยกันแหละนะคะความรักยังดีอยู่แต่เพียงแต่ว่าฝ่ายหนึ่งนะคะก็คอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากให้มาดูแลใกล้ชิดหน่อยเพราะฉะนั้นต้องมีการพูดคุยต้องมีการสื่อสารกันนะคะจริงๆดูแลกันใกล้ชิดน่าจะดีที่สุดนะคะแสดงความรู้สึกให้มากหน่อย คือบางทีเอ่อเขาเรียกว่าการแค่ส่งข้อความหรือทักหากันคุยโทรศัพท์กันพวกนี้ไม่พอนะคะไม่พอเนาะ ต้องเจอค่ะ สุขภาพนะคะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะพยายามออกกำลังกายนะคะมีกิจกรรมทั้งวันนะคะมันก็จะช่วยเอ่อเราในเรื่องของสุขภาพได้ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เรื่องของแผนการเป็นสิ่งสำคัญนะคะนะแผนการที่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วทำตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะโอกาสดีๆมันมีนะแต่เราต้องไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักและเราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะการที่เราอยากจะก้าวต่อไปข้างหน้านะมันต้องมีการปรับตัวเราอาจจะไม่สามารถที่จะทำแบบเดิมคิดแบบเดิมได้นะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่เมื่อมีการวางแผนแล้วทุกอย่างมันมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้สูงมากๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี แปดศูนย์ หกศูนย์ สี่สอง เจ็ด เจ็ด เลขเจ็ด หนึ่ง สอง การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางนะคะนะติดต่อหรือประสานงานหรือใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะนะถือว่าโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะแต่ว่าก็ต้องยึดหลักว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำกฎระเบียบกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องยึดถือยึดมั่นในวันนี้นะคะนะหากเราทำผิดผิดกฎผิดระเบียบไม่เป็นไปตามก็เรียกว่าตามที่ระเบียบปฏิบัติน่ะถือว่ามีโอกาสที่จะโดนจับได้และทำให้งานมันติดขัดได้นะคะก็ ให้ความสำคัญกันแล้วกันนะคะกับเรื่องของกฎระเบียบเนาะในเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะไปหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะบางทีมันเป็นปัจจัยที่อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวเราก็ได้แต่บางทีมันเป็นปัจจัยภายนอกมันเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ควรจะจ่ายเท่านี้อยู่ดีๆกับต้องจ่ายมากขึ้นหรือมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาพวกนี้นะคะจำเป็นที่ต้องมองหาความช่วยเหลือล่วงหน้าคนที่จะสามารถช่วยคุณได้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเฉพาะเพื่อนหรือเป็นเฉพาะคนที่มีศักยภาพในการช่วยบางทีคนที่บางทีเป็นลูกน้องบริวารบุตรหลานบริวารพวกนี้สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะอาจจะด้วยประเด็นต่างๆเนาะเอาเป็นว่าวันนี้อาจจะต้องการการ support จากใครบางคนในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันหมุนไปได้เนาะนะหรือสถานการณ์กลับกันคุณเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราเองรายจ่ายเราก็เยอะแล้วแต่บางทีเราก็ยังต้องไปคอย support คนใกล้ชิดคนรอบข้างด้วยแต่ใดๆก็ตามแต่คุณเต็มใจนะคะคุณเต็มใจต่อให้จ่ายเยอะเราก็รู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้จ่ายนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะ ยังคงเลือกที่ใช้ชีวิตโสดนะคะนะคุณสามารถที่จะเดินทางคนเดียวเที่ยวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแล้วแล้วก็เวลาว่างก็ใช้กับครอบครัวพวกเนี้ยนะคะแค่เนี้ยมีความสุขพอแล้วไม่ได้เป็นความรู้สึกที่แบบว่าไปในทางชู้สาวกับใครนะคะหรือต่อให้พยายามจีบใครอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้ตกลงปรงใจและเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าอยากจะมีแฟนหรืออยากจะคบอะไรกับเรานะคะต้องคุยไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ใช่วันที่จะต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะหรือจะใช้คำว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะอาจจะพยายามที่จะเขาเรียกว่าลดความสุขความต้องการส่วนตัวเราลงหน่อยแล้วก็เสียสละเพื่อครอบครัวนะคะใช้เวลากับครอบครัวครอบครัวใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานบริวารนะแฟนอะไรพวกนี้นะคะก็ ใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยแล้วก็ลดเวลาส่วนตัวลงหน่อยมันก็จะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดูดีขึ้นมันแน่นแฟ้นขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์นะคะหรือบางคู่ก็อาจอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเองคุณใช้เวลากับครอบครัวแต่แฟนเขาก็ใช้เวลาของเขาคนเดียวอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ถามว่าจะต้องมีเรื่องมาทะเลาะกันไหมถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่ทะเลาะเพราะว่าเข้าใจกันดีนะคะ สุขภาพนะคะระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างเดียวค่ะ คนที่ไม่มีความเสี่ยงก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะให้ความสำคัญกับมิตรภาพนะคะมิตรภาพ connection นะคะครอบครัวคนรู้จักเพื่อนอะไรพวกนี้นะคะบางทีมิตรภาพเก่าๆก็จะทำให้ช่วยทำให้เรารู้สึกดีไม่ว่าจะเป็นในแนวให้กำลังใจหรือคอยช่วยเหลือคอยประสานคอยทำให้แบบว่าช่วยเราแก้ปัญหาพวกนี้นะคะเรียกว่ามิตรภาพเก่าๆ connection เก่าๆนะคะจะส่งผลดีกับเรานะช่วยให้คุณผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะคะเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับความเรื่องของความสัมพันธ์เหล่านี้เนาะ คนเกิดวันศุกร์ แปดสาม สามหก ห้าสี่ เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดแปด การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้อาจจะมีเหนื่อยมีท้อใจบ้างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือแต่ว่าดวงก็ยังดีอะค่ะบางทีอาจจะมีการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนในครอบครัวจากคนรอบข้างนะคะที่จะช่วยทำให้งานของคุณยังคงเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะการเจรจาในเรื่องของการงานการเซ็นสัญญาข้อตกลงมีโอกาสที่จะบรรลุวัตถุประสงค์นะคะแต่ปัญหาคือในเรื่องของสภาพจิตใจเราแหละนะความท้อใจความเหนื่อยความรู้สึกหมดหวังหมดแรงนะคะเหมือนกับว่าเอ๊ะเราเจอปัญหาบางอย่างแล้วเราไม่รู้เราจะแก้ไขยังไงทำให้เรารู้สึกท้อนะคะก็อาจจะต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็มองโลกในแง่ดีก่อนนะคะใดๆในอนาคตมันมันก็ดีต่อไปอยู่แล้วในเรื่องของการงานนะคะยังคงมั่นคงยังคงโอเคอยู่นะคะดูแลสภาพจิตใจตัวเองก่อนนะคะนะเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษนะคะเรียกว่าโอกาสนี้จักรวาลมอบให้คุณเลยนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะมีความสามารถที่จะหยิบจะจับมันได้มากน้อยแค่ไหน มันเหมือนเงินหล่นมาจากฟ้าแต่ว่าคุณคุณมีแค่สองมือนะคะนะเราจะเราจะ หยิบจะจับได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะแต่ต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงนะบางทีโอกาสได้เงินมีแต่โอกาสเสียเงินก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ประมาทนะคะรอบคอบและต้องมีการประเมินความเสี่ยงก่อนลงทุนหรือก่อนทำอะไรก็ตามแต่ไม่ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันโลภแล้วฉันก็ลุยเลยอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะโอกาสเสียเงินก็มีเนาะ ความรักค่ะไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะบางทีต่อให้มีคุยคุยบ้างมีคนที่เราสนใจเขามีคนที่เขาสนใจเราแต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปในแนวนั้นนะคะยังคงมีให้คุยก็คุยแต่ว่าจริงจังไหมยังไม่ได้จริงจังตัดสินใจหรือยังยังไม่ตัดสินใจนะคะก็ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ คือสถานการณ์เรื่องอื่นมันมันมันเด่นกว่าเนาะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็พยายามรักษาระยะห่างระหว่างตัวเรากับคนอื่นหน่อยนะคะมีแฟนแล้วนะมีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะเราจะไปแบบว่าเออไปคุยกับคนโน้นคนนี้แบบสบายๆไม่ได้นะคะมันต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะพอควรแล้วก็ระวังเรื่องของการบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้นะระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ความหงุดหงิดรำคาญใจความโลภนะคะนะเอาเรื่องอะไรก็ตามแต่ขอแค่มีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์นำนะคะความต้องการนะคะความต้องการของเราความเอาความความต้องการของตัวเองเป็นหลักเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้เขาเรียกว่าเราเข้าสู่เอ่อเขาเรียกว่าด้านมืดได้ง่ายนะเอาเป็นว่าระวังด้านมืดในในใจในตัวเราก็แล้วกันนะคะหรือบางทีสถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะต้องระมัดระวังคนเอาเปรียบเราคนไม่จริงใจพวกนี้นะคะระวังด้วยเนาะ คนเกิดวันเสาร์ สามสอง แปดหก สี่สี่ สองศูนย์ สี่หก หกเก้า การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะยิ่งการทำงานเป็นทีมยิ่งดีการทำงานเดี่ยวการทำงานคนเดียวนะคะมันอาจจะทำให้เรานะตัดสินใจหรือจัดการสถานการณ์ต่างๆแบบแบบเกินเหตุนะคะเออตัดสินใจอะไรเอาเอาความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่เอาความพอใจเป็นใหญ่นะมันไม่ได้ส่งผลดีเสมอไปนะคะแต่ว่าการเป็นคนที่มีคนคอยช่วยมีคนคอยให้คำแนะนำนะคะไม่ใช่แค่สองด้วยสามคนขึ้นไปนะคะหรือหรือการมี partner ใหม่ๆนะหรือว่าคนค้าขายก็พยายามมองหาเขาเรียกว่าเอ่อลูกค้าใหม่นะขยายฐานลูกค้าออกไปหรือมีคู่ค้าใหม่ๆพวกนี้นะคะถือว่าจะส่งผลดีกับงานของเรามากกว่านะคะแล้วก็ระวังการตัดสินใจหรือการทำอะไรที่มันมากเกินความพอดีมากเกินความจำเป็นต้องระวังด้วยนะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็มีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรนะคะไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ว่าอาจจะต้องมีหมุนบ้างหรือมีปัญหานะบางประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายการลงทุนพวกนี้นะคะอาจจะจำเป็นที่ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะนะคะไม่ใช่ว่าบางทีเพื่อนนะหรือว่าคนที่บางที ความสามารถพอๆกันกับเราอะไรพวกนี้นะจะมาช่วยเหลือจะมา support เนี่ยไม่มีนะแต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจึงจะ support เราได้นะคะบางท่านนะอาจจะมีประเด็นนะขัดแย้งกับคนใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีรายจ่ายเรื่องของสุขภาพพวกนี้เข้ามานะแต่ว่าใดๆก็ไม่ได้ขาดมือนะคะยังโอเคอยู่เนาะแต่ว่าเพียงแต่มันไม่หวือหวานะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ยังคงโสดโสดจริงๆนะคะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆได้ในวันนี้นะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรายังไม่ได้เปิดรับใครหรือหรือว่าเราสนใจใครอีกฝ่ายยังไม่ได้เปิดรับเราหรือยังไม่ได้เปิดรับใครพวกนี้นะคะก็ก็ต้องอยู่ในสถานะโสดแบบ แบบเออก็เรียกว่ารอบข้างก็มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่เพื่อนแล้วเพื่อนร่วมงานด้วยพวกนี้ยังไม่เป็นแม่ยังไม่ได้มากกว่านั้นคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่มีอะไรอาจจะต้องมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันที่ชัดเจนแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะคือเรียกว่าหากมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนะคะไม่มีความสุขนะคะโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่องของการงานประเด็นเรื่องของการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่าบางทีปัญหาใหญ่มันคือปัญหาที่มีอะไรแล้วไม่คุยกันนะคะนะคุณเงียบแฟนเงียบนะคะคุณคิดคุณรู้สึกอะไรคุณก็เก็บไว้คนเดียวแฟนคุณก็ไม่พูดไม่สื่อสารนะการที่ไม่สื่อสารไม่เปิดใจคุยกันเนี่ยมันจะสร้างปัญหาในอนาคตได้นะคะ สุขภาพนะคะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินนะคะความมั่นคงในชีวิตของคุณหรือว่าเป็นเรื่องของการวางแผนในระยะยาวนะคะความมั่นคงในชีวิตนะคะจังหวะชีวิตของคุณมันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เป็นไปอย่างช้าๆมันไม่เร็วมันไม่หวือหวาเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะอดทนรอคอยแล้วก็ในขณะเดียวกันการวางแผนอย่างรอบคอบก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องมีตรงนี้ด้วยนะคะวางแผนรอบคอบอดทนรอคอยให้เป็นนะคะ ดวงประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะยังเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ